ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่องของนิวนะคะ New Channel นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ นิวจะมารีวิว Give Away ของ Jimin นั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนนะคะ ว่านิวจะรีวิวอะไรบ้างเองไป ค่ะก็คลิปเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้ถ่ายไปแบบรวมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวนิวจะมารีวิวชิ้นนี้ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะเป็นชิ้นของพี่หมิวนั่นเองนะคะ พี่หมิวรู้จักคนในเฟซแล้วก็ในทวิตเตอร์นั่นเองนะคะเราก็เจอพี่เขาพอดีเราเลยก็รับแลกมานะคะนี่น่ารัก น่ารักมากค่ะต่อมานะคะจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองนะคะสามารถใช้ได้จริงๆเลยนะดูนะ มันใช้ได้จริงๆตอนแรกเราคิดว่าเป็นน้ำหอมนะคะ เราเลยแกะดูเป็นน้ำหอมเปล่าค่ะเป็นสเปรย์ทากลิ่นโอเคมากๆต่อมานะคะก็จะเป็นของคนที่เราไปรับแลกเหมือนกันนะคะ เราแกะเลยดีกว่าเพราะนี่ก็เพิ่งแกะครั้งแรกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารีวิวทีละอย่างนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นรูปกับการ์ดนั่นเองนะคะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเหมือนจะเป็นเจ้าสติกเกอร์นั่นเองนะคะ นี่นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นธงมินินะคะ เห็นว่า Happy Birthday ปาจิมินนั่นเองนะคะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะพี่เขาทำน่ารักมากๆเลยนะคะ เก็บมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าสติกเกอร์นะคะของจิมินว่า Happy Birthday จิมินนะคะตรงนี้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ Happy Birthday ของจิมินนั่นเองก็เป็นการติดตามของเขานะคะนี่ อย่าไปแท็กในทวิตเตอร์ให้นะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเป็นอันต่อไปก่อนนะอันต่อมานะคะนิวรับได้ที่โต๊ะเหมือนกันแล้วเขามาเป็นของเราด้วยเนาะ เดี๋ยวแกะรีวิวเลยก่อนนะคะ นี่นะคะโอเค อันแรกนะคะจะเป็นเจ้าที่สคริปต์นะคะเป็นรูปหน้าจิมินนะคะแต่ว่าในก็อาจจะไม่ค่อยเห็น ก็จะเป็นรูปนะคะรูปจิมินนั่นเองน่ารักมากเลยอันนี้นะคะจะเป็นสร้อยนะคะแล้วก็เป็นการติดตามของพี่เขาด้วยเนาะขอบคุณนะคะน่ารักมาก อันนี้ก็เป็นเชิงเป็นโปสการ์ดนะคะเรารับน่าจะรับได้ที่โต๊ะด้วยเนาะน่ารักมากเลยค่ะเจ้าจิมินนี่ อันนี้นะคะเราเห็นพี่เขานะคะรับได้ที่โต๊ะเราเลยก็ไปแลกกับเขานะคะน่ารักมากเป็นเจ้าเข็มขัดกับการ์ดนั่นเองนะคะนี่น่ารักจริงๆเขียนกันนะคะว่าจิมินนะคะแล้วเขียนว่าจิมินนั่นเองค่ะนี่ น่ารักมากๆนี่นะคะเราก็ได้เยอะมากๆเป็นการ์ดนะคะเยอะมากๆจริงนะคะเดี๋ยวเราให้ดูทีละอย่างจงปุกกับจิมินค่ะ เป็นเจ้าตัวนี้นี่น่ารักมากๆเป็นพวกแบบ น่ารักจริงเราไม่ต้องไปนั่งโทรศัพท์เลย เป็นรูปจิมิน เป็นการ์ดจิมินกันนะคะ นี่นั่นเอง บางอันอาจจะซ้ำไปกันด้วยนะคะบางอันก็ของเพื่อนเนาะ นี่ แล้วก็นี่นะคะแล้วก็เป็นของเจ้าหนอนเจอนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการ์ดของพี่มันนั่นเองนะคะนี่น่ารักมากๆเลย เราได้ถ่ายรูปกับพี่มันนะคะเดี๋ยวเราแปะภาพให้ดูนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโปรเจกต์ของจีมินนะคะที่ทางสยามดีและทีมงานอยู่ที่นั่นนะคะเขาจัดวันเกิดจีมินแล้วก็แกลเลอรี่ของจีมินนะคะเราก็ได้ถ่ายรูปกับแกลเลอรี่ของจีมินเองเดี๋ยวเราแปะภาพไว้ดีกว่านะคะ โอเคค่ะนั่นก็คือภาพที่เราไปถ่ายมานั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น วันเกิดของจีมินนะคะถ้าถามว่าทำไมซื้อมาเหมือนกันอันนี้มันเซ็ตละ200กับเป็นเซ็ตละ200นะคะคือได้น้ำได้ขนมด้วยนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูเลย มันคือแบบดีมากๆอะเห็นว่า Park Jimin แล้วเขียนว่าวันเกิดนะคะ95น่ารักมากๆนะคะนี่ เป็นป้ายสโลแกนนะ นี่นะคะแล้วก็นี่ค่ะ คือเขาหารูปแบบน่ารักมากๆแล้วก็เป็นเจ้าพวกนี้นั่นเองนะคะที่บอกว่าเหมือนกันรูปภาพเหมือนกันทุกอย่างนะคะเรารีวิวอันนี้ดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นจะให้ดูนะคะมันเป็นโปสการ์ดนั่นเองนะคะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เป็นรูปภาพแบบชัดๆนั่นเองนะคะ นี่นะคะ นี่มันอยู่ในร้านเคสแน่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นรูปองค์ชายน่ารักแล้วก็เป็นรูปกับชาวนั่นเองค่ะน่ารักมาก นะคะโอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะการรีวิว Give Away ของ Jimin ทั้งหมดนะคะก็ได้มาเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นิวด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นิวนะคะนี่เป็นคลิปแรกของนิวเลยนะคะงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย